ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วกับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค คุณผู้ชมครับ โรคที่เราจะไปทำความรู้จักกันในวันนี้ มักจะทำให้เราหมกมุ่นกับอะไรบางอย่าง ผมคิดว่าทุกคนคงจะเคยผ่านช่วงเวลานั้นมาบ้างแล้ว ยกตัวอย่างเช่น หลังออกจากบ้านกังวลว่าล็อกประตูบ้านแล้วหรือยัง เลยเช็คซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายรอบ หรือไม่บางคนกลัวสกปรกก็เลยต้องล้างมือ และก็ล้างแล้วล้างอีกเป็นต้นนะครับ อาการเหล่านี้อาจดูไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติ แต่ถ้าหากมันทำให้คุณเสียเวลาชีวิตไปมากกว่าวันละ1ชั่วโมงแล้วก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์นะครับ เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณของโรคย้ำคิดย้ำทำก็เป็นได้ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปฟังคำอธิบายของโรคนี้จากคุณหมอกันครับ
โรคย้ำคิดย้ำทำบางทีอาจจะต้องอาบน้ำนานๆเพื่อช่วยกำจัดเชื้อโรค
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
ถึงแม้ว่าโรคย้ำคิดย้ำทำจะไม่อันตรายถึงชีวิต แต่หากไม่รีบแก้ไขมันจะเป็นตัวบ่อนทำลายคุณภาพชีวิตได้เลยนะครับ วันนี้แพทย์หญิงปราณีปวีณชนา จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น โรงพยาบาลมนารมจะมาทำให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของโรคทางจิตเวชชนิดนี้ให้มากขึ้นครับ
โรคย้ำคิดย้ำทำคือโรคที่คนไข้จะมีอาการย้ำคิด เมื่อเกิดอาการย้ำคิด ก็จะมีอาการย้ำทำเพื่อตอบสนองต่ออาการย้ำคิดนั้น โดยอาการดังกล่าวมีความรุนแรงมาก จนทำให้คนไข้เสียความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวัน เสียสัมพันธภาพกับคนอื่น เสียการเรียนหรือว่าเสียการทำงาน โดยอาการของโรคย้ำคิดย้ำทำนั้นแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกคืออาการย้ำคิด เช่น กลัวสกปรกซ้ำๆ หรือว่าบางทีเห็นภาพตัวเองไปด่าว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเกิดความย้ำคิดขึ้นแล้ว ก็จะมีอาการย้ำทำ โรคย้ำคิดย้ำทำ มีลักษณะของอาการที่แตกต่างหลากหลายมาก แบ่งออกได้เป็น 5 ชนิด ชนิดแรกเป็นชนิดที่พบมากที่สุด คือเป็นอาการย้ำคิดย้ำทำแบบกลัวความสกปรก คือกลัวเชื้อโรคที่อาจจะติดมากับสิ่งของ หรือว่าติดมากับตนเองได้ บางทีอาจจะต้องอาบน้ำนานๆ เพื่อช่วยกำจัดเชื้อโรค อย่างที่2เป็นชนิดแบบที่พบได้บ่อยรองลงมา คือเป็นชนิดที่ กลัวว่าตัวเองจะทำอะไรสับเพร่าไป กลัวตัวเองไม่ล็อกประตู กลัวลืมปิดน้ำปิดไฟ พฤติกรรมย้ำทำที่จะตามมาก็คือต้องไปเช็คกลอนซ้ำๆ บางคนเช็คเป็น10รอบกว่าจะออกจากบ้านได้ อย่างที่3เป็นชนิดที่พบได้ ก็คือเป็นชนิด เป็นภาพหรือเป็นความคิดที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นมาเอง คนไข้มักจะมีลักษณะอาการย้ำทำอยู่ในใจ เช่น กล่าวขอโทษซ้ำๆ แต่บางคนก็มีเหมือนกัน แสดงออกมาเป็นลักษณะพฤติกรรมออกมาภายนอก เช่น ยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซ้ำๆ เวลาที่เดินผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างที่4 เป็นอาการย้ำคิดย้ำทำแบบสมมาตร คือมีความกังวลย้ำคิดว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มันไม่เท่ากัน จัดให้สมดุล จัดแล้วจัดอีกเท่าไหร่ก็รู้สึกมันไม่สมมาตร มันไม่สมดุลสักที ส่วนอย่างสุดท้ายเป็นอาการย้ำคิดย้ำทำในหมู่อื่นๆ เช่น การที่เก็บสะสมของที่ไม่จำเป็น เก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้เก็บจนรกบ้านเต็มไปหมด
น่าเสียดายนะครับเวลาหมดซะก่อนที่เราจะได้ทราบถึงสาเหตุของโรคนี้แต่ไม่ต้องกังวลพรุ่งนี้คุณหมอปราณีจะยังคงอยู่กับเราต่อห้ามพลาดนะครับ บ่ายโมง 25 นาทีทางช่องวันกับ Health Check รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค
คนที่เป็นย้ำคิดย้ำทำเกี่ยวกับการกลัวความสกปรก เมื่อออกไปนอกบ้านอาจจะมีอาการมากกว่าปกติ บางทีอาจจะทำให้มีปัญหากับคนรอบตัว เพราะคนรอบตัวไม่เข้าใจว่าจะทำไปทำไม
สวัสดีครับ